เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมมีความเข้มแข็ง มีจิตสำนึก มีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ร่วมกันเป็นแกนนำภาคประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน
ก็สำหรับในตัวโครงการเนี้ย มันเป็นโครงการซึ่งในส่วนของ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามโดย กองกำลังผาเมืองนะก็เป็นการของงบนะเป็นงบที่ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดเชียงราย เรื่องของยาเสพติด สำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะ ก็คิดว่าก็น่า
ปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาหลักนะครับของประเทศชาติมาตั้ง นานมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนของเรานะครับตำบลปากตึงของเราติดชายแดนนะครับ เพียงจะติดแค่สัก แปดเก้า กิโลนะครับ แต่ก็มี การลักลอบนำเข้าลำเลียงนะครับ เพื่อนำยาเสพติดเนี่ยเข้าไปสู่ที่ตอนไหนนะครับ
คนไทยคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราปล่อย หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็คงจะ
วันนี้จะมาเป็นวิทยากรนะครับให้ความรู้ในเรื่องของโทษแล้วก็พิษภัยยาเสพติดนะครับรวมไปถึงแนวทางการบำบัด
อ่าท่าแรกนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลา อ่าเริ่มการฝึกได้เลยท่าสบายนะครับท่าไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะสั่ง ตรง เมื่อที่สุดคำสั่งว่าตรงครับให้กระตุกเข่า เข่าใดเข่าหนึ่งที่เราหย่อนขึ้นมานะครับเท้าส้นเท้าชี้จะสั่งท่าอื่นต้องเริ่มจากท่าตรงก่อนนะครับ โค้งแถว ตรง ตรงหน้า ตรงนี้นะ แถว ตรง ตรงหน้า ตรงนี้นะ โจ๊ก ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ จะปิดจังหวะนะครับปิดจังหวะ คู่ ใช้หางจังหวะนะครับเมื่อที่สุดคำสั่งให้ ใช้แรงเบี่ยงอ่าเอาส้นส้นเท้าเป็นจุดหมุนใช้แรงเบี่ยงของสะโพกหันมาทางด้าน ลองทน ซ้าย หัน ไม่ต้องไม่ต้องทำแรงเหมือนทหารก็ได้นะครับ ลังพล กำลัง
ครับการตรวจค้นครับรถประเภทรถยนต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะดูตามฝากระโปรงในรถหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราทำการตรวจสอบดูนะว่าภายในรถนะครับ มีการต่อเติมไหม ดูครับ ดูตรวจสอบหลังรถนะครับว่า เขาดัดแปลงอะไรมาหรือเปล่านะครับเราสามารถเปิดได้ครับเขาจะแปลงได้หมดนะครับ คนที่ เขาจะต่อในการตรวจค้นก็ต้องนะครับมันจะมีก้อนอยู่หนึ่งหนึ่งก้อนมีอยู่ห้า ท่าทางที่ตื่นกลัวนะของคนขับนะครับ อ้างอ้างอวดตัวว่ายิ่งใหญ่นะครับนี่นะครับก็ เราก็ชวนคุยไปเรื่อยครับ เหงื่อออกไหมนะครับ ภายใน คนขับนะครับถ้าเกิดเขา มีกลิ่นของผิดกฎหมายมาใส่ก่อนครับแต่ส่วนมากตรงนี้จะไม่ค่อยมีนะครับว่ามันร้อนเครื่องขีดแล้วมันร้อนยางก็ละลายได้ครับ ส่วนมากก็ ส่วนมากจะมีแค่นี้ครับ ดัดแปลงนะครับ หลังเบาะนะครับเราก็สามารถเคาะดูได้แกะดูดู
นะครับถูกต้องขอบคุณครับ อาจารย์แรกครับ